ชาวลัคนาราศีมังกร ซึ่งเป็นลัคนาราศีที่จะมีข่าวดีและมีโชคดีในเรื่องของงานเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือแม้แต่ตัวเงินก็ตาม เป็นข่าวดีที่นำพามาซึ่งความสำเร็จความสบายใจและความโชคดีของชาวลัคนาราศีมังกร 1-5 เป็นอะไรที่ดีมากมีความสำเร็จมีความเบิกบานใจ งานก็ล้วนแล้วแต่ ดำเนินไปในทิศทางที่ดี 6-10 การงานมีความมั่นคง จะมีข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของงานบางคนก็อาจจะมี ตำแหน่งหรือมีหน้าที่อะไรบางอย่างเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงแต่กลับกลายเป็นว่าทำแล้วดีทำแล้วมีความแฮปปี้ ผลงานก็ออกมาดีพอเข้าวันที่ 11 จนถึง 15 การเงินการทองก็จะดีมาก งานจะขยับดีด้วยมีความสุขความสบายใจ 16-20 มีโอกาสได้ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆมีความสำเร็จต่างๆรออยู่และเป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของคุณทำให้มันสำเร็จลุล่วงได้ในทุกๆความรับผิดชอบทีเดียว ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรดาวพฤหัสคุณยังเป็น นะครับองค์เกณฑ์อัมพุ องค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์อยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุน ดาวพฤหัสเล็งไปยังเรือนการงานจะเริ่มต้นงานใหม่ๆมักจะได้รับความสำเร็จ เดือนนี้การเงินจะดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับดูเหมือนการเงินในเดือนที่ผ่านมานั้นรายจ่ายจุกจิกเยอะมาก เดือนนี้รายรับจะเข้ามากขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชค21 จนถึง 25 การงานยังมีความสำเร็จต่อเนื่องและ 26 จนถึง 31 มีนาคมช่วงนี้ก็จะได้เงินอีกครั้งหนึ่ง ศุกร์กับอังคารไปอยู่ร่วมกันในเรือนการเงินนะครับคุณจะหาเงินหาทองได้คล่อง มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาหลายทางมีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชคมีเงินมีทองเข้ามาตลอดนะชาวลัคนาราศีมังกรนะ ส่วนนะครับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนั้น อธิบายให้ฟังแบบนี้ดีกว่า ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับคุณจะมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นนะ หลายคนก็อยากจะมาเป็นมิตรหลายคนก็อยากจะมาคุยด้วยแบบคนพิเศษ แต่ดูเหมือนกับชาวลัคนาราศีมังกรยังไม่ค่อยให้ใจกับใครเท่าใดนัก เหมือนกับแค่คบคุยแบบแตะๆไว้ยังไม่อยากไปลงรายละเอียดมาก แต่ก็ไม่ได้ตัดสัมพันธ์ซะทีเดียวเอาเป็นว่ามีคนที่เข้ามาคุย อาจจะเป็นใครที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วห่างๆไปอาจจะมีการติดต่อกลับมาก็ได้ แต่โฟกัสของชาวลัคนาราศีมังกรส่วนใหญ่มันไปอยู่ในเรื่องของงานซะมากกว่าซึ่งก็จะให้ความสำเร็จดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ที่ผมพูดเรื่องความรักให้ชาวลัคนาราศีมังกรฟังตรงเนี้ยผมกำลังจะบอกว่า ใครก็ตามที่เข้ามาถูกอกถูกใจคุณหรือคุณไปถูกอกถูกใจใครนั้นนะครับผมอยากให้คุยหรือคบกันไว้ยังไม่ต้องลงรายละเอียดลึกมากนัก ยังไม่ต้องไปเหมือนกับว่าตกลงปรงใจเป็นแฟนหรือคนนี้มั่นใจแล้วอะไรแบบนี้เหตุผลเพราะว่า ชาวลัคนาราศีมังกรเองลึกๆแล้วเป็นคนที่รักคนยาก นะครับแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยบางทีคุณก็ยังดูไม่ออกว่าคนคนนี้เนื้อแท้นิสัยเขาเป็นอย่างไร จึงอยากให้ชาวลัคนาราศีมังกรแค่คบไว้เขาเรียกว่าเผื่อเหลือเผื่อขาด จะเป็นพิเศษกว่าเพื่อนหน่อยแต่ยังไม่ใช่แฟนอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่น่าเกลียดนัก นะครับส่วนคนที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรแล้วมีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้ว ระวังจะมีปากเสียงจุกจิกทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ไม่รู้แหละว่าใครจะไปพึ่งใครเรื่องเงินเรื่องทอง มังกรกับคู่ของมังกรให้ระวังปัญหาจุกจิกความขัดแย้งที่จะนำพามาจากเรื่องเงิน พูดง่ายๆง่ายๆคือขัดใจกันเรื่องเงินมีปากมีเสียงหรือทะเลาะกันเรื่องเงินนั่นเองก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรดูให้ดีดูให้ถี่ถ้วนก็แล้วกัน แต่ซินแสหมิงเชื่อเหลือเกินว่าในเดือนมีนาคมนั้นเป็นเดือนที่ดีมากของชาวลัคนาราศีมังกร ดีตั้งแต่ต้นเดือนเลยในเรื่องของการเงินและเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน มีความสำเร็จต่างๆนะครับรออยู่ที่จะเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชค นะซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีนะไปก่อนสวัสดีครับ